สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพอล่าก็มาเที่ยวพัทยาเนาะ มาเจอสวนกล้วยด่างอินโดเนาะข้างๆบ้านพักนี่นะคะ ก็เลยมาส่องซะหน่อยเนาะ นี่แดงอินโดนะคะ มาดูลายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลายเม็ดฝนนะคะ มีเพ้นท์นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ดูความงามของใบเขานะคะ พี่เขาเลี้ยงความสวยงามนะ ไม่ได้ขายอะไรนะคะ ก็เลยมาขอถ่ายดูนะคะ นี่นะคะ มีหน่อแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่เขาก็แยกไปหลายหน่อแล้วเนาะ เนี่ยเรามาดูตอนนี้เนี่ยจะมี ตรงนี้มีอยู่หลายหน่อนะคะ เป็นลายเม็ดฝนนะคะเนี่ยสวยเนาะ พี่แกก็ไม่ได้แบ่งปันไม่ได้ขายนะคะ แกเลี้ยงไว้ขยายไว้จะได้ไปปลูกที่สวนแกไว้งั้นเนาะ กลับมาขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงเนี่ยสวยนะคะ อันนี้ลูกๆของเขานะคะ แล้วก็มีหลาน อันนี้ต้นแม่ของเขานะคะ อันนี้ต้นแม่เขาต้นแรกที่แกซื้อมาน่ะนะคะ ช่วงที่ราคาแพงๆนู่นน่ะนะคะ เนี่ยจะปีกว่าละเนี่ยค่ะมาขยายลูกขยายหลานเนาะมันก็อยู่ฝั่งโน้นอีกหลายต้นนะคะ แต่อันนี้เป็นน้ำว้าด่างนะคะ นี่ ขอไปดูนี่ นะคะ เนาะพี่แกก็มีเยอะนะคะ ข้างในก็ มีเยอะเนี่ยเนาะอันนี้ถ่ายกล้วยก่อนเนาะ นี่กล้วยแดงอินโดลายเม็ดฝนนะคะ สวยนะคะ นี่ อันนั้นเจ้าของนะคะ จะเลี้ยงเพื่อความสวยงามมาซะนะ แต่ซื้อต้นแม่มาก็หลายหมื่น <laughs> เลี้ยงเพื่อความสวยงามนี่นะคะ อันนี้รุ่นลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูรุ่นน้องของรุ่นตัวนี้อีกทีนะคะ นะคะ นะคะ นี่ก็นี่ ต้นเล็กๆนะคะ ออกหน่อออกลูกมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ลายเม็ดฝนนะคะต้นน้องของต้นเมื่อกี้นะคะ เนี่ยสวยงามนะคะ ก็มีเป็นลายเม็ดฝนลายเพ้นท์นะคะ นี่คนเรียกเพื่อความสวยงามนะคะ แต่ต้นนี้มันกลายนะคะ ต้นแม่เขาต้นใหญ่ๆนะคะ เลี้ยงแล้วมันกลายมาเป็นสีเขียวๆนี่นะคะ เมื่อกี้มีอยู่สองหน่อเนาะพี่เขาแยกออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้น้องๆเขา เนี่ยเลี้ยงมาทั้งหมดปีกว่านะคะ ต้นแม่อยู่โน้นเนี่ยนี่ก็สามต้นนั่นคือต้นลูกนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นต้นลูก เอ๊ะไม่ใช่ต้นลูกละต้นหลานเนาะ เป็นลูกของลูกเนาะเนี่ยเป็นต้นหลานของต้นแรกเนาะ นี่อันนี้ต้นลูกที่กลายพันธุ์มานะ แต่สวยนะคะ เนี่ย เขียวหมดเลยไม่มีแดงเลยนะคะ เนี่ยจากแม่แดงๆนะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ สวยงามมาก ค่ะ ป้าพอล่าก็ไปได้ไปหนึ่งหน่อนะคะเมื่อกี้พี่เขาให้มาหนึ่งหน่อ ค่ะสวยงาม ค่ะ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงขายเลยเลี้ยงปลูกเพื่อความสวยงามนี่ ป้าพอล่าก็เลยขอจัดมาหน่อยเนาะด้วยใจรักนะ ใจรักอย่างเดียว ถามลงทุนไปเลยเลยยังหลายแสนแล้วว่างั้นนะ เนี่ยแล้วก็มีโรงเรือนข้างในโน่นเดี๋ยวไปดูหน่อที่พี่เขาแยกเอาไว้เมื่อกี้นะคะ นะพาไปดูหน่อที่พี่เขาแยกไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ ค่ะ นี่ คนรักคนชอบนะ นี่ เลี้ยงเพื่อความสวยงามดูมีกี่หน่อเนี่ย9หน่อนะคะ จะได้10หน่อแหละแต่ป้าพอล่าแบ่งไปหน่อหนึ่งเมื่อกี้ นี่นะคะป้าพอล่าแบ่งของเพื่อนของตัวนี้นะ ป้าพอล่าจะเล็กนะ เนี่ย โอ้ย นี่แหละ กล้วยแดงนะกล้วยแดงมันลายนะเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะป้าพอล่าชอบเขียวๆก็เลยเอาไปใบนึงเอาไปต้นหนึ่งเนาะ นี่อันนี้ของพี่เขานี่ แยกมาอบไว้ในโรงเรือนนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใจรักใจชอบเนาะ ซื้อมาตอนที่ต้นแพงนะแกบอกหลายหมื่นอยู่ ตอนนี้ก็นี่มาขยายพันธุ์เนาะ ไปทำไว้ทุ่งนาแกสวยๆเนี่ยขยายแต่เมื่อต้นแม่เมื่อกี้เขาออกลูกออกอีกหลายต้นหลายหน่ออยู่เนาะ ใครชอบเนาะออกแดงอินโดนะคะ ป้าพอล่าก็เนี่ยเอาเขียวๆไปหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวรอโตนะป้าพอล่าก็จะอัปเดตลงในช่องให้ดูนะคะ ป้าพอล่าจะเลี้ยงกับเขาโตไหมเนาะ ก็ นี่แหละของป้าพอล่าก็ไม้มาได้มาจากการแบ่งปันเนาะ ก็จะไปลองเลี้ยงดูนะคะเห็นเขาช่วงนี้เขาเลี้ยงกันเยอะมากเนาะอ้าวเลี้ยงมากเนาะมาดูเราก็ชอบเขียวๆ ป้าพอล่าก็มาล่ำลากันเพียงเท่านี้นะคะ นี่ในส่วนของพี่เขาเนาะอ้าว ก่อนจะล่ำลากันมาดูต้นอื่นบ้างนะคะ เนี่ยมีอะไรสวยๆงามๆมั่งเนี่ยเห็นไหม เยอะเลยนะคะเนี่ย คนเลี้ยงด้วยใจรักนะคะ ไม่ได้ขายเลย นี่นะ ฮะ สวย สวยนะสวยมากเลยนะคะ อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรนะ พิงสปอร์ตเหรอคะ อันนี้ออมชมพูนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ มาสวัสดีกันตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ